สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ปักหน่วยล่างนะคะเทียบชน4สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ปักหน่วยล่างนะคะเทียบชน4สูตรนะเลือกมาเป็นปักแบบ7ตัวให้กับเพื่อนๆนะคะ โดยเลือกสถิติระยะยาวทั้งหมดเลยนะถ้าเผื่อว่าสูตรมันหลุดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะเพราะว่าแอดเชื่อว่ามันหลุดแล้วมันก็จะกลับมาเดินนะคะเพราะว่ามันเป็นปักแบบ7ตัวนะปรับมาใช้เป็น8ตัวก็ยังได้เลยนะคะ สูตรนะคะที่1สถิติ75งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะ06เด่น5 6 7 8 0 1 2นะคะออก06นะคะเข้ามาที่6งวดที่ผ่านมาเด่น4 5 6 7 9 0 1นะคะออกที่06นะคะเข้ามาที่6สูตรเราจะใช้นะคะหลัก แสน2ครั้งหลักหมื่น10บน2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกค่าคงที่7ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ0บวก0เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก7นะคะเท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5นะคะเราจะได้นะคะ หน่วยล่างในสูตรที่1นะคะ8 9 0 1 3 4 5เรามาดูนะคะสูตรที่2นะคะสถิตินะคะ73งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ92เด่น2 3 4 5 6 7 8ค่ะออก92นะคะเข้ามานะคะที่2งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่3 4 5 6 7 8 9นะคะอ๋อเป็นสูตรแบบนับเรียงตัวนะคะ4 5 6 7 8 9 0นะคะออก06นะคะเข้ามานะคะที่6 สูตรเราจะใช้หลักแสน2ครั้ง10ล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2 0บวก0เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก2นะคะเท่ากับ3ตัวแรก3นะคะเสร็จแล้วเรานับไปเลยนะคะ3 4 5 6 7 8 9นะคะเราจะได้นะคะ หน่วยล่างสูตรที่2นะคะ3 4 5 6 7 8 9เรามาดูสูตรที่3นะคะสถิติ71งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก53เด่น8 9 0 2 3 5 6นะคะออก53เข้ามาที่3งวดที่ผ่านมาเด่นที่5 6 7 9 0 2 3ออก06นะคะเข้ามาที่6สูตรเราจะใช้นะคะ10บนหน่วยบน3ครั้ง10ล่างหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่7 9บวก6เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9เราจะได้นะคะหน่วยล่างในสูตรที่3นะคะ1 2 3 5 6 8 9เรามาดูสูตรที่4นะคะสูตรที่4 71งวด เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก53นะเด่น5 6 8 9 0 2 3ออกที่53เข้ามาที่3งวดที่ผ่านมาเด่น6 7 9 0 1 3 4ออกมาที่06เข้ามาที่6สูตรเราจะใช้หลักแสน4ครั้งหน่วยบน5ครั้ง10ล่าง4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่9 0บวก0เท่ากับ0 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 0บวก9เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก9นะเท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3เราจะได้นะคะ หน่วยล่างในสูตรที่4นะคะ5 6 8 9 0 2 3 ครบแล้วนะทั้ง4สูตรนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ5 6 8 9 0 2 3 1 2 3 5 6 8 9 3 4 5 6 7 8 9 8 9 0 1 3 4 5ถูกต้องค่ะสูตรที่2เนี่ยเป็นแบบนับเรียงตัวเนี่ยสามารถนะเอาไป บางคนเอาไปทำเป็นดับได้นะคะก็ดับ0 1 2แบบนี้นะคะ แต่บางทีมันก็ไม่ได้ 100% ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างงวดที่แล้วนะคะชนกัน4ตัวนะคะ6 7 9 0ออก06นะคะ ก็เข้ามานะคะที่6ในงวดนี้นะคะเรามาดูตัวชนนะคะตัวชนตัวแรกนะคะก็คือ8ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ9ตัวชนตัวต่อมานะคะ ก็คือ3ตัวชนตัวต่อมานะคะ ก็คือ5เราได้ตัวชนนะคะ4ตัวนะคะในงวดนี้นะคะ8 9นะคะ3 5นะคะสำหรับหลักหน่วยล่างนะคะเพื่อนๆชอบไหมนะคะ8 9 3 5นะคะชอบหน่วยล่างตัวไหนนะคะลองเลือกนะวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะ ถ้าเอาตัวรองด้วยมันก็จะเยอะนะคะแอดก็จะเลือกนะเพราะว่า4ตัวเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะแต่ว่าอัตราการเสี่ยงเนี่ยที่ จะมีสูตรหลุดเนี่ยก็มีนะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบ ก็ลองเลือกมองตัวรองก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ